พี่โอจ๊ะนี่ข้าวไข่เจียวแล้วก็ข้าวหมูทอดจ้ะที่จะให้พี่ไปกินที่ทำงานจ้ะ
ข้าวไข่เจียว ข้าวหมูทอด นี่บิ๋ม ฉันถามเธอตรงเลยนะ เธอไม่มีสมองที่จะคิดอะไรมากกว่าไอ้สองเมนูนี้แล้วเหรอฮะ วันๆทำแต่เมนูเดิมๆซ้ำๆซากๆน่าเบื่อ ฉันบอกเลยนะ ฉันไม่มีทางเอาไอ้เนี่ยไปกินที่ทำงานเด็ดขาด แค่ได้กลิ่นฉันก็จะอ้วกแล้ว
งั้น เดี๋ยวฉันไปทำใหม่ให้ไหมจ๊ะถ้าเกิดพี่เบื่อไข่เจียวแล้วก็หมูทอดแล้ว
เธอนี่มัน โง่กว่าที่ฉันคิดอีกนะ ฉันกำลังจะไปทำงานแล้ว เธอจะไปทำตอนนี้มันทันหรือไง ฮะ
ฉันขอโทษจ้ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเปลี่ยนเป็นเมนูใหม่ให้นะจ๊ะ
อ่ะนี่ ฉันก็เพิ่งพูดไปใช่ไหมว่าฉันจะไปทำงาน แล้วไหนอะกุญแจรถโทรศัพท์มือถือกระเป๋าโน้ตบุ๊กแล้วก็เสื้อสูทฉันอะอยู่ไหน ต้องให้บอกทุกวันเลยหรือไง
อยู่ตรงนี้จ้ะนี่จ้ะ
บิมโอราน
อ่ะป้าเมา มาบ้านผมทำไมแต่เช้าครับเนี่ย
เมื่อเช้าเนี่ยป้าทำกับข้าวไปวัด ก็เลยแบ่งกับข้าวมาให้นี่ไง
ขอบคุณจ้ะป้า
ไม่เป็นไรจ้ะ
นี่จ้ะ
อือหือเป็นเมียที่ดียังเลยนะทำทุกอย่างนี้ให้ผัว
ป้าเอาอะไรมาพูดเนี่ย ป้าว่ามันดีเหรอ นี่ มันก็ทำได้แค่นี้แหละวันๆหนึ่งน่ะ นอนแช่อยู่แต่บ้าน งานการก็ไม่เห็นต้องออกไปทำข้างนอกให้เหนื่อยเลย แถมอยู่บ้านให้ทำเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ยังทำไม่ดีเลยป้า ดีตรงไหนเนี่ย
นี่โอราน แกก็ว่าเมียแกเกินไปนะเนี่ย ดูสิเนี่ยบิมเขาน้อยใจใหญ่แล้ว
โอ้โห น้อยใจเหรอ คิดว่าฉันจะง้อหรือไงโธ่ป้าฉันจะบอกให้นะ ผู้หญิงอย่างบิ๋มเนี่ย ถ้าไม่ใช่ฉันเนี่ย ก็ไม่มีใครเอาแล้ว โอ้ ไปทำงานนะป้า
อ๋อพี่โอจ๊ะข้าวเหรอจ๊ะ ไม่เอาไปเหรอจ๊ะ พี่โอ
บิ๋ม ดูแล้วแกเนี่ยรักผัวแกมากเลยนะ แต่ดูแล้วล่ะโอรานอ่ะเขาไม่ให้เกียรติเธอเลยนะบิ๋ม
ฉันไม่คิดมากหรอกจ้ะเพราะว่าพี่โออ่ะ เขามีอะไรต้องรับผิดชอบมากกว่าฉันตั้งเยอะอะจ้ะ
ดีนะที่เป็นป้า เพราะป้ารู้ว่าใครเป็นแบบไหน ถ้าเกิดเอาไปพูดกับคนอื่น โดยคนนั้นที่เขาไม่รู้จักบิ๋มเลยอ่ะเขาจะมองบิ๋มเป็นคนยังไงอ่ะ พูดให้เมียแบบเนี้ยนะ มันใช้ไม่ได้เลยอ่ะ
เบม เบม เบมอยู่ไหน
พี่โอ กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ พอดีเลยจ้ะ ฉันทำข้าวเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วอ้อแล้วก็มีดโกนของพี่อะจ้ะมันเก่า ฉันซื้อมาเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
นี่อะไร ฮะ กินเสร็จแล้วทำไมไม่ไปล้าง จานใบเดียวเนี่ยล้างไม่ได้ยังไงทิ้งไว้ตรงนี้มันสกปรก
ฉันเพิ่งกินเสร็จเมื่อกี้เองจ้ะ เป็นข้าวเช้าของฉันอะ
นี่เธออยู่บ้านทั้งวันไม่ใช่เหรอ กินเสร็จแล้วล้างจานแค่ใบเดียวเนี่ยล้างเลยทันทีเนี่ยมันจะตายหรือไง วันๆฉันไม่เห็นจะทำอะไรเลยอยู่บ้านนี่ไม่เห็นจะมีอะไรทำมากมายเลยฮะ
นี่พี่ แล้วฉันถามจริงๆนะ พี่ไปอารมณ์เสียอะไรมา แล้วพี่รู้ได้ยังไงว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะ พี่รู้ได้ยังไง ฉันต้องซักผ้าตากผ้ารีดผ้าล้างจานล้างห้องน้ำแล้วไหนจะต้องออกไปข้างนอก ไปซื้อของมาทำกับข้าวเตรียมไว้ให้พี่กินอีก พี่ไม่รู้เลยหรือไง
นี่เธอเถียงฉันเหรอ เธอจะบอกว่าที่เธอทำอยู่ทุกวันเนี่ยเธอเหนื่อยมากนั่นสิ
ฉันไม่ได้เถียง ฉันแค่อยากจะอธิบายให้พี่ฟัง ว่าฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อยเหรอเธอคิดว่าที่ทำแค่นี้มันเหนื่อยเหรอ ฉันไม่เห็นจะเหนื่อยอะไรเลยฉันกลับบ้านมาฉันเห็นเธอเล่นแต่มือถือวันๆเอาแต่สั่งของอะไรก็ไม่รู้ผลาญเงินฉันไปวันๆซื้อของอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระไปวันๆฮะ
ของไร้สาระเหรอ มันก็เป็นของพี่ทั้งนั้น ของจำเป็นทั้งนั้น ฉันถามจริงๆนะ พี่ไม่เคยคิดจะพูดดีๆกับฉันบ้างเหรอ เอาแต่ถากถาง มองแต่ว่าฉันไม่ดี ฉันเป็นเมียพี่นะ
ฉันมันพลาดเองแหละ ที่เอาคนอย่างเธอมาเป็นเมีย ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ ไร้ประโยชน์มีก็เหมือนไม่มี
ถ้าพี่จะพูดแรงขนาดเนี้ย เลิกกันเลยไหมล่ะ แยกกันอยู่กันเลยไหมล่ะ
<laughs> ได้เลยเธอคิดจะท้าฉันเหรออยากเลิกก็เลิกเลยไปเลย
ฉันไม่ได้ท้า ถ้าเห็นฉันไม่สำคัญขนาดนั้นน่ะ ฉันไม่อยู่ก็ได้ พี่อยู่ให้ได้แล้วกัน
ฉันน่ะอยู่ได้อยู่แล้วคนอย่างฉันเนี่ยจะหาคนที่ดีกว่าเธอร้อยเท่าพันเท่าอีกเท่าไหร่ก็ได้ ไปเลย ไปแล้วจะกลับมานะอย่าคิดว่าฉันจะง้อแล้วกัน เก็บของให้หมดด้วยล่ะ โอ้ย โอ้ยไม่ได้อาบน้ำแต่เมื่อคืน โอ้ย หิวจังเลย มีอะไรกินบ้างเนี่ย อื้อหือ กินแกงบูด อะไรวะเนี่ย ทำไมบ้านมันรกขนาดนี้เนี่ย เบน เบน นี่เธอไม่คิดจะเก็บบ้านเก็บช่องให้ฉันเลยหรือไงเนี่ยฮะเบน อ้าว เออ บิ่มไม่อยู่เดือนนึงแล้วนี่ ลืมนิดๆหน่อยๆ <laughs> ฉันไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อยโธ่ ใครมา
พี่ครับ มีของมาส่งอะครับ
ของอะไรอ่ะฉันไม่ได้สั่ง
น่าจะเป็นคุณผู้หญิง เมียของคุณพี่อะครับเป็นคนสั่ง ปกติ คุณผู้หญิงเขาก็สั่งทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าชิ้นเนี้ยมาจากต่างประเทศน่าจะมาส่งช้าครับ ทุกๆเดือนที่ผมมาส่งอะครับมีแต่ของใช้ของคุณผู้ชายดีๆงั้นเลยนะครับ <laughs> นายฉานะครับ อันเนี้ยดูอย่างตรงหน้าซองเนี่ยครับ มีแต่ของใช้ดีๆงั้นเลยนะครับ สามร้อยแปดสิบนะครับ มีเมียดีแบบนี้พี่เนี่ยเป็นผู้ชายที่น่าอิจฉาที่สุดในโลกเลยนะครับ
โถ่เอ้ย คิดว่าฉันจะดีใจเหรอ คนอย่างฉันน่ะไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้บิม โถ่เอ้ยคอยดูนะ ฉันจะหาผู้หญิงดีๆกว่าเธอเนี่ยอีกเท่าไหร่ก็ได้ <laughs> นี่ไง ฉันสมัครแอปหาคู่ วี ไอ พี ไว้แล้วฮะไม่นานหรอกผู้หญิงดีๆจะต้องมาอยู่ตรงหน้าฉัน <laughs> ลิน นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมกินแล้วถึงไม่เก็บจานเลยอะ แล้ว ไอ้จานใบเนี้ยฉันจำได้นะว่ามันหลายวันแล้วอะ
ก็ฉันไม่รีบ ถ้าคุณรีบอ่ะ คุณทำไมไม่ล้างล่ะ
เฮ้ย แต่เธออยู่บ้านทั้งวันเลยนะทำไมถึงไม่คิดจะช่วยกันเลยหรือไงอะนี่ วันๆเอาแต่กินกินนอนนอนเนี่ยไม่คิดจะหยิบจับช่วยอะไรกันเลยหรือไง
นี่ ฉันมาเป็นเมียหรือคนใช้คะ ก่อนที่ฉันจะมาอยู่บ้านก็รกแบบนี้อยู่แล้ว บ้านก็ไม่เคยกวาดไม่เคยถู ผ้าก็กองหมักหมมอยู่นั่นแหละจานนี้ก็กองเป็นตั้งเลยเฮ้ย
แล้วยังไงอะ แต่ตอนนี้ฉันก็มาอยู่แล้วไง เธอไม่คิดจะช่วยฉันหน่อยเหรอฮะ นี่ทำแบบนี้เนี่ยฉันให้ที่อยู่เธอฟรีเนี่ยเธอไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอ
เฮ้ยน่ารำคาญว่ะเฮ้ยไปดีกว่า
<laughs> พูดนิดพูดหน่อยก็จะไปไปเลยคิดว่าฉันจะง้อผู้หญิงไร้ค่าอย่างเธอเหรอไม่มีประโยชน์ว่ะนี่ฉันจะบอกให้นะไม่มีเธอเนี่ยฉันหาได้ดีกว่านี้เว้ย
เฮ้ยฉันไปแน่ คนอย่างแกเนี่ยหาผู้หญิงที่ทนสันดานแบบแกไม่ได้หรอกนะไอ้ผู้ชายเฮงซวยหืม
ไปแล้วไม่ต้องกลับมาง้อด้วย
ป้าเอาแกงมาให้ แล้วป้าก็จะมาเอาชามที่ป้าทิ้งไว้เมื่อครั้งที่แล้ว
อ๋อเออ ชามเหรอครับป้า คือผมยังไม่ได้ล้างเลยครับไว้เดี๋ยวผมล้างแล้วผมไปคืนให้นะครับ
ตั้งแต่บิ่มไม่อยู่เนี่ย ดูแกใช้ชีวิตลำบากกว่าเก่าเลยนะ ตั้งแต่แกมีเมียมาเนี่ยนะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนอ่ะดีเท่ากับบิ่มเลยอ่ะ น่าเสียดายนะ แกไม่น่าปล่อยไปเลย คนดีๆแบบเนี้ย หาไม่ได้แล้วนะ
ขอบคุณนะครับป้า
งั้นป้ากลับก่อนนะ
ครับ บิ๋ม พี่ขอโทษ ตอนนี้พี่รู้แล้วนะ ว่าบนโลกใบนี้ ไม่มีใครดีเท่าบิ๋มอีกแล้ว
ผ่านมาตั้งหลายเดือน เพิ่งคิดได้เหรอคะ
ที่ผ่านมา พี่มันโง่เองโง่เองโง่เอง ตอนนี้ พี่รู้แล้วนะ ว่าพี่ขาดบิ่มไม่ได้จริงๆ เรากลับมาคบกันนะบิ่มพี่ต้องการบิ่มจริงนะ
ฉันไม่ต้องการพี่แล้ว และตอนเนี้ย ฉันก็มีผัวใหม่แล้ว
อะไรนะ นี่ เธอ เธอเลิกกับพี่ไปไม่กี่เดือน เธอมีผัวใหม่แล้วเหรอ มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอบิ๋ม
แล้วยังไง ทีพี่ยังมีเมียใหม่ได้เลยคิดว่าตัวเองทำได้แค่คนเดียวเหรอฉันจะบอกให้นะ ผัวใหม่ฉันเนี่ยเขาดีกับฉันมากเขารักแล้วก็ให้เกียรติฉันเขาเห็นค่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำให้เขา เขาต่างกับพี่ลิบลับอะ และที่สำคัญนะ เขาเป็นนักมวยด้วย
แหม กำลังอยากได้คู่ซ้อมอยู่พอดีเลย
ฉันว่าพี่อะ กลับไปเถอะ อย่ามายุ่งกับฉันเลย พี่แม็กค่ะ เราเข้าบ้านกันเถอะค่ะ
บิม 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 โธ่ บิม
เนี่ยนะ เพิ่งรู้ตัว มาเห็นค่าในวันที่เขาจากไป
ว้าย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 อย่ามายุ่งอย่ามาแตะตัวฉันฉันไม่ชอบผู้ชายแบบนี้ว้าย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เป็นสาวเหรอวะ ไม่น่าล่ะถึงเข้าใจหัวอกผู้หญิง โอ้ไม่มีใครอยู่กับฉันเลย บิม